สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump วันนี้อยู่กับ Kru Pump อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Kru Pump จะพานักเรียนมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันนะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง บล็อกคำสั่ง Sound ครับ โดยเราจะอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน คราวนี้ไปดูความหมายของบล็อกคำสั่ง Sound กันก่อนครับเขาบอกว่ากลุ่มบล็อกคำสั่ง Sound นั้นนะครับทำงานเกี่ยวกับการแสดงเสียงต่างๆครับซึ่งอาจจะเป็นเสียงที่ได้จากไฟล์ที่มีอยู่หรือไฟล์ที่บันทึกนะครับโดยเครื่องมือบันทึกเสียงหรือว่า Sound Record นั่นเองนะครับโดยไฟล์เสียงจะมีส่วนขยายนะครับหรือสกุลไฟล์นะครับเป็น .wav หรือ .เอ็ม พี สาม นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีบล็อกนะครับที่สามารถกำหนดเสียงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆได้นะโดยกลุ่มบล็อก Sound นะครับมีบล็อกดังต่อไปนี้ครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับมาดูครับบล็อกที่หนึ่งครับ Play Sound และก็จะมี วงรีนะครับสีเข้มๆมีลูกศรหรือว่ามีสามเหลี่ยมชี้ลงสีขาวๆนะครับ Play Sound เหมียวแล้วก็ Unit Done นะครับ หน้าที่ของบล็อกนี้ก็คือเล่นเสียงจบครับแล้วแสดงเสียงต่อไปนะครับโดยเราสามารถนะครับเปลี่ยนเสียงนะให้เป็นเสียงของตัวละครได้นะครับในที่นี้นะครับ Kru Pump ใช้ตัวแมวสีส้มนะครับเป็นแบบหรือว่าเป็นตัวละครหลักเพราะฉะนั้นเสียงตัวอย่างของบล็อกคำสั่ง Sound ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเสียงเหมียวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะไปดูบล็อกที่สองครับบล็อกที่สอง Start Sound และก็เหมียวเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือการเริ่มเล่นเสียงทั้งหมดนั่นเองครับนะการเริ่มเล่นเสียงทั้งหมดนะบางครั้งนะครับตัวละครของเราอาจจะมีเสียงมากกว่าหนึ่งเสียงนะครับนักเรียนสามารถคลิกที่ลูกศรหรือว่าคลิกที่สามเหลี่ยมชี้ลงนะครับสีขาวๆนั้นเพื่อเลือกเสียงของตัวละครนั้นได้นะครับคราวนี้ไปดูบล็อกต่อไปครับบล็อกต่อไป Stop All Sound ครับคือการหยุดเสียงทั้งหมดครับ นะบล็อกต่อไป Clear Sound Effect ครับคือการเคลียร์เอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับของเสียงที่เราใส่เข้าไปครับนะไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำนะเสียงเบาเสียงดังนะครับถ้าเจอบล็อกนี้นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆจะรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นทั้งหมดนั่นเองนะครับ ไปดูบล็อกต่อไปครับ Change Pitch Effect by สิบนะครับโดยในวงรีสีขาวนะครับที่มีตัวเลขอยู่นักเรียนสามารถเปลี่ยนค่าตัวเลขด้านในได้นะครับหน้าที่ของบล็อกนี้ก็คือเปลี่ยนเสียงสูงต่ำครั้งละสิบครับ นะถ้าเราต้องการให้เสียงสูงนักเรียนใส่ตัวเลขเป็นบวกครับจะให้สูงทีละเท่าไหร่ใส่ตัวเลขขนาดนั้นลงไปครับแต่ถ้าต้องการให้เสียงต่ำลงให้นักเรียนใส่ค่าในวงรีสีขาวนั้นให้เป็นค่าลบครับเสียงก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆครับ เจอบล็อกนี้หนึ่งครั้งนะครับเสียงก็จะสูงขึ้นครั้งละเท่ากับจำนวนตัวเลขที่ใส่ลงไปครับถ้าเป็นบวกเสียงจะสูงขึ้นครับแต่ถ้าเป็นลบเสียงจะต่ำลงครั้งละเท่าเท่านั้นนะครับไปดูบล็อกต่อไปครับ Set Pitch Effect to หนึ่งร้อย นะครับนั่นก็คือการกำหนดเสียงสูงต่ำที่ค่าหนึ่งร้อยครับนะอันนี้คือการกำหนดเสียงนะครับเจอบล็อกนี้นะครับเสียงสูงต่ำที่เราใช้เอฟเฟกต์ทำไปครั้งก่อนเนี่ยถ้าเจอบล็อก Set Pitch Effect to หนึ่งร้อย นี่ก็คือจะกลับมาที่ค่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับอ่าไปดูบล็อกต่อไปครับ บล็อกต่อไป Set Volume to หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการกำหนดความดังของเสียงเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือค่าปกตินะครับถ้าอยากจะให้ดังมากกว่านี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนตัวเลขในวงรีสีขาวครับให้เป็นค่าที่มากถ้าค่ามากเสียงจะยิ่งดังมากครับแต่ถ้าค่าน้อยเสียงจะดังน้อยลงไปนั่นเองนะครับ ไปดูบล็อกต่อไปครับ Change Volume by ลบสิบนะครับนะ Change Volume by ลบสิบอย่างที่บอกไปทุกๆบล็อกคำสั่งนะครับตัวเลขในวงรีสีขาวนักเรียนสามารถเปลี่ยนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบอย่างบล็อกนี้นะครับ Change Volume by นะครับนั่นคือการลดความดังหรือเพิ่มความดังของเสียงครับนะ โดยบล็อกนี้นะครับ Kru_Pump นะครับได้ทำการยกตัวอย่างเป็นการลดความดังของเสียงนะครับเนื่องจากตัวเลขที่ Kru_Pump ใส่เข้าไปนั้นเป็นตัวเลขลบสิบนะครับถ้าอยากจะเพิ่มความดังให้นักเรียนใส่ตัวเลขเป็นบวกครับจะเพิ่มครั้งละเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือบล็อกคำสั่ง sound นะครับที่ Kru_Pump หยิบมาฝากนักเรียนนะครับทั้งหมดทั้งปวงนะครับเสียงต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเสียงเหมียวซะทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับตัวละครที่นักเรียนเลือกมาใช้หรือว่าขึ้นอยู่กับเสียงที่นักเรียน import เข้าไปครับนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเสียงหมีเสียงอะไรก็จะไม่ใช่เหมียวนะครับจะเป็นเสียงของตัวละครตัวนั้นๆนะ โดยวันนี้นะครับ Kru_Pump ก็หยิบบล็อก sound มาฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับ Kru_Pump หวังว่านักเรียนจะสามารถเอาบล็อกคำสั่งในกลุ่มบล็อก sound เนี่ยนะครับไปเพิ่มความสมบูรณ์ของชิ้นงานหรือว่าของแอนิเมชันที่นักเรียนทำนะครับให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Kru_Pump ก็มีแบบฝึกหัดในเรื่องกลุ่มบล็อก sound มาให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะครับโดย Kru_Pump นะครับได้จัดทำเป็นเล่มแล้วส่งให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนักเรียนก็สามารถเปิดใบงานนะครับในเรื่องของกลุ่มบล็อก sound นะแล้วเปิดคลิปวิดีโอของ Kru_Pump นะครับเรียนรู้และทำแบบฝึกหัดได้เลยนั่นเองนะครับแบบฝึกหัดเรื่องบล็อก sound นั้นไม่ยากเลยนะครับนะ สุดท้ายนะครับ Kru_Pump ก็ต้องขอเอ่ยคำลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ